วันนี้เรามาดูนะครับ ทางด้านของพรีเมียร์ลีกนะครับเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งคู่ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับพบกับ ผู้มาเยือนอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ คู่นี้ head to head เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นทางด้านของนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับสามารถเอาไปชนะไปได้ 1 ครั้งนะครับแพ้ไปถึง 3 ครั้งแล้วก็ เสมอไปครั้งหนึ่งนะครับออกสกอร์สูง นะครับ ไปทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ เนาะก็จะประมาณนี้ ส่วน วิเคราะห์เกมนี้นะครับอ่านใจเจ้านะครับอ่านใจเจ้าเจ้ามองว่าแน่นอนครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับจะมี 1 ประตูแน่ๆอยู่แล้วนะครับสังเกตจากราคาเต็งนะครับ ราคาเต็งต่อลิเวอร์พูลอยู่ 0.5 เนี่ยที่เขาเปิดมาเนี่ยให้น้ำเพียงแค่ 1.67 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ขยับไปกินนะครับ 0.75 นะครับ จ่ายน้ำ 1.84 นั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะได้แค่ลูกเดียวนะครับราคา 0.75 ก็จะจ่ายเพียงแค่ครึ่งหนึ่งของ 1.84 นะครับ แล้วก็ยังมีราคามานะครับ ราคา 1 ลูกนะครับกับให้น้ำสูงถึง 2.16 นะครับเขามองว่านะครับลิเวอร์พูลจะชนะไม่ขาดนะโอกาสจะชนะ เบรนท์ฟอร์ดได้นะครับมีแค่ 1 ประตูเท่านั้นนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลานะครับเกมนี้เจ้ามองอยู่ที่ 3 ประตูนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ สังเกตนะครับราคาเปิด 3 ลูกเต็มเวลานะครับ จ่าย 1.63 นั่นหมายถึงว่านะครับถ้ามีผลรวม 3 ประตูในเกมนี้ก็จะยกนะครับแล้วจะเปิดมาทำไมนะครับเขาก็จะไหลไปกิน 3.3 3.25 นะครับถ้าเกิดมี นะครับ 3 ประตูนะครับก็จะเสียครึ่งสำหรับฝั่งสูง นะครับหรือว่าได้ครึ่งหนึ่งสำหรับฝั่งต่ำนะครับ แล้วก็นะครับให้ไปลุ้นประตูที่ 4 เอานะครับ สำหรับท่านที่คิดว่านะครับโอกาสที่จะมีประตูที่ 4 ในเกมนี้นะครับ เจ้ายอมจ่ายนะครับ 3.5 นะฮะจ่ายน้ำฝั่งสูงถึง 2.13 เลยทีเดียวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกัน นะครับ สถิติที่ผ่านมานะครับของ คู่นี้นะครับที่เจอกันก็มีถึง 4 ประตูก็มีแล้วนะครับก็มีแล้ว แต่ขั้นต่ำก็คือจะมีประมาณ 3 ประตูนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะเกิดสกอร์เกมนี้นะครับก็มีเป็นไปได้นะครับแต่ว่าเจ้ามองว่าจะไม่ขาด นะครับอาจจะเป็นสกอร์2ประตูต่อ1 3ประตูต่อ2ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับราคาแนะนำลงทุนนะครับตาม ผมนะครับก็ยังเชื่อนะครับในส่วนของ ฟอร์มของลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นนะครับ อย่างแรกข้อสังเกตอย่างแรกเนาะ เรื่องอาถรรพ์ <laughs> ผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนนะครับสำหรับเจเกนคล็อปใครที่ได้มานี่ก็จะผลงานจะล่อแร่เลยนะครับ ก็ต้องดูว่าเจอเกนคล็อปเจอเกนคล็อปแม่งพูดไม่ถูก นะครับเจอเกนคล็อปจะสามารถเอาชนะอาถรรพ์ ของนะครับ1คู่เปิดหัวของวันนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกมักจะมีเซอร์ไพรส์เสมอ 2 อาถรรพ์ของนะครับ ผู้จัดการนะครับรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมนะครับ ว่าจะเอาเจอเกนคล็อปอยู่ไหมนะครับ แต่นะครับถ้ามองกันตามราคานะครับเราจะ follow ไปตามที่เจ้ามอง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับราคาแนะนำลงทุนก็จะอยู่ที่นะครับต่อหงแดงลิเวอร์พูล 0.5 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะได้น้ำสูงหน่อยไปลุ้นประตูที่ 2 ก็จะไปอยู่ที่ 0.75 ก็ได้นะครับส่วนสูงเต็มเวลาอยู่ราคาเดียวครับ 3 ประตูนะครับก็ลุ้นประตูที่ 4 เอานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสรุปนะครับสรุปบอลเต็งยืนฝั่งต่อลิเวอร์พูลนะครับ 0.5 หรือ 0.75 แล้วแต่ชอบน้ำนะครับส่วนสูงเต็มเวลาขอมองที่ราคากลางๆนะครับราคา 3 ประตูนะครับลุ้นประตูที่ 4 กินเต็มเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ